สมัยที่ หลวงพ่อโตนะ หลวงพ่อโตนี่พวกเราคงรู้จักนะท่านเป็นพระสมัยรัชกาลที่3รัชกาลที่4ท่านเป็นพระที่มีเมตตามาก มีคราวหนึ่งเนี่ยท่านจะไป ทอดกฐินนะที่อ่างทองนะ วัดท่านอยู่วัดระฆัง สมัยก่อนนี่ไม่ต้องพายเรือไป ใช้เวลาเป็นวันนะ ปรากฏว่ากลางคืนต้องค้างที่กลางทาง ท่านก็ไปจำวัดอยู่ที่โบสถ์นะของวัดแห่งหนึ่งนะก่อนจะถึงอ่างทองอ่ะ ก็ในเรือนี่นะก็มี จตุปัจจัยนะที่จะไปถวายวัดอ่างทอง บอกว่าคืนนั้นเนี่ยมันมีโจรเนี่ย ขึ้นเรือนะ แล้วก็มาเอาของไปหมดเลย นะ รุ่งเช้าท่านเห็น นะ บริวารกฐินนะรวมทั้งผ้านี่หายเกลี้ยงเลย นะ แทนที่ท่านจะเสียใจท่านกลับดีใจ นะ แล้วท่านทำยังไงนะท่านก็กลับเลยกลับวัดระฆัง นะคนถามท่านนะคนที่ตามสองฝั่งเนี่ยเห็นท่านพายเรือกลับท่านก็ถามว่าทอดกฐินเสร็จแล้วเหรอท่านบอกทอดเสร็จแล้วจ้าแบ่งบุญให้ด้วย ท่านไม่ทุกข์เลยนะโหขนาดอุตส่าห์นะเก็บสะสมบริวารจตุปัจจัยเพื่อจะไปถวายนะแต่ไปไม่ถึงอ่ะเพราะว่าของเนี่ยมันหายไปก่อนนะ ท่านก็ไม่ได้ทุกข์นะเพราะท่านถือว่าทำเต็มที่แล้วไง นะ ท่านก็ถือว่าเหมือนกับว่าท่านได้ทอดกฐินเสร็จแล้ว ท่านก็พายเรือกลับคงไม่ใช่พายเรือกลับก็มีลูกศิษย์เนี่ยพายเรือใครถามท่านก็บอกทอดกฐินเสร็จแล้วจ้านะแบ่งบุญมาให้ด้วย ไม่พอนะท่านยังไปซื้อหม้อเนี่ยหม้อตาม ตลาดที่ท่านแวะผ่าน ซื้อมาหลายใบ ชาวบ้านเห็นนะโดยเฉพาะแถววัดระฆังเนี่ยนะ เห็นเนี่ยรีบเลยนะ รีบไปทำอะไร ซื้อหวย สมัยก่อนเป็นหวยกอขอนะ ก็ซื้อหวยมอม้า ม้าก็คือหม้อเนี่ย ถูกกันเป็นแถวเลยนะ อันนี้เป็นเกร็ดนะคือใจของหลวงพ่อโตที่ท่านเรียกว่าท่านนิ่งมากเลยนะ อยากจะไปทำบุญนะเตรียมไว้เต็มที่เลยนะ แต่ไปไม่ถึงอะเพราะของไม่เหลือนะถูกขโมยท่านก็ไม่ทุกข์ถือว่าทำเสร็จแล้วกลับนะ นี่เราลองเนี่ยฝึกปล่อยวางแบบนี้บ้างนะเวลาทำงานนะทำเต็มที่แล้วมันไม่ได้ผล เราก็ไม่ทุกข์อะไรนะเพราะว่า อย่างที่บอกนะความพยายามอยู่ที่มนุษย์นะความพยายามเป็นของมนุษย์ความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ฟ้า ถ้าเราฝึกแบบนี้บ่อยๆเนี่ยนะ นั่นเนี่ยคือการทำบุญนะเป็นการทำบุญที่ชื่อว่าภาวนา นะ อย่าละเลยการทำบุญให้กับตัวเอง และถ้าเราทำบุญแบบนี้นะ ภาวนาให้ใจมีสติมีความรู้สึกตัวมันจะช่วยปกป้องไม่ให้บาปและกุศลครอบงำใจนะ แล้ว เราก็จะสามารถทำบุญให้กับผู้อื่นเนี่ยได้ อย่างมีความสุข